คลิปนี้เรามาโอนเงินจากแอปเป๋าตังออกไปข้างนอกนะครับ เราเข้ามาที่แอปเป๋าตังนะครับ การโอนออกไปข้างนอกนะครับ ไม่ว่าจะเข้าบัญชีเรานะครับ หรือเราจะโอนไปให้คนอื่นก็ได้นะครับ มีหลาย ๆ แบบด้วยกันนะฮะอย่างแรกเลยนะครับ เราต้องมาที่หน้าหลักตรงนี้นะครับ กดที่หน้าหลักเห็นไหมครับ ขึ้นสีน้ำเงินแล้วนะฮะเราก็จะเห็นหน้านี้นะครับ หน้า G Wallet นะครับ คือจริง ๆ แล้วถ้าผมพูดต่อนะ เรามี 2 บัญชีนะ เห็นไหมครับ เป๋าตังเปนะฮะ แต่ที่โครงการคนละครึ่งอ่ะ เราอยู่ใน G Wallet นะฮะ บางคนอ่ะเป๋าตังเปยังไม่มีด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าเขาไม่จำเป็นต้องใช้ จะมีเป๋าตังเปนะครับ เขาต้องสมัครด้วยนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมฮะมีอยู่ 2 ที่นะครับ เป๋าตังเปเราจะกดตรงไหนก็ได้นะ แต่คลิปนี้ขอเป็น G Wallet แล้วกันนะฮะ เรามีเงินอยู่ใน G Wallet เราจะโอนเข้าบัญชีธนาคารเรานะครับ สามารถที่จะโอนได้นะ หรือโอนไปให้คนอื่นก็ได้นะครับ อันนี้เติมเงินเราต้องมาที่โอนเงินตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีตั้งหลายแบบนะฮะ โอนไปที่พร้อมเพย์ของเขานะครับ พร้อมเพย์ก็หมายถึงว่าเบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือหมายเลขบัตรประชาชนนะฮะที่ผูกด้วยบัญชีธนาคารไว้นะครับ ถ้าเราจะโอนให้คนอื่นนะครับ เราก็ต้องถามเขาก่อนนะครับ และ Wallet ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเราจะโอนเข้า e-wallet ของเป๋าตังคนอื่นนะฮะ เราก็ต้องเลข 15 หลักนะ เราก็ต้องขอเขามานะครับ เรากดดูนะครับแบบแรกนะฮะ อันนี้เราจะโอนให้ตัวเองก็ได้นะครับ หรือโอนให้คนอื่นก็ได้นะครับ เราก็ต้องกรอกเลขพร้อมเพย์นะครับ หรือ wallet นะฮะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นกดถัดไปเลยนะฮะไอ้นี้ปุ่มยังเป็นสีเทาอยู่นะครับ เพราะว่าไม่ได้โอนจริงนะฮะ ต่อไปนะครับนี่นะฮะโอนเข้าบัญชีหรือ wallet ของฉันนะฮะก็คือโอนเข้าบัญชีเราเลย บัญชีเป๋าตังเปอย่างที่ผมพูดตั้งแต่ตอนต้นนะ เราเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมฮะบัญชีเป๋าตังเป อันนี้ก็คือเป๋าตังเปของเรานะครับ คือเขาก็อยู่ในเป๋าตังนะครับ แต่เราจะถ่ายกระเป๋านะฮะเพราะว่าระหว่าง G-Wallet กับเป๋าตังเปนะฮะวิธีการใช้งานคนละแบบกันนะครับเขาอยู่คนละกระเป๋ากันนะฮะถึงแม้ว่าจะอยู่ในแอปเป๋าตังด้วยกันนะ จะโอนเข้าบัญชีกรุงไทยนะครับ แต่นี่เราโอนไม่ได้นะ เพราะว่าเป็นบัญชี G-Wallet ของเราเองนะฮะ นี่นะครับบัญชี G-Wallet ของเราเองนะฮะเราโอนไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะ G-Wallet เข้าบัญชีเดิมมันจะโอนได้ยังไงนะฮะ อันนี้นะครับ เห็นไหมฮะแอปเป๋าตังนะครับ หรือว่าบัญชีกรุงไทยนะฮะเขาก็ทำแยกไว้ต่างหากนะ แต่ถ้าเกิดว่าบัญชีอื่นนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เกี่ยวกับแอปเป๋าตังใช่ไหมแอปเป๋าตังก็เป็นของกรุงไทยใช่ไหมถ้าเป็นของบัญชีอื่นนะครับ เราก็ต้องเอาเลขบัญชีมาใส่นะ สมมติว่ากสิกรนะครับ เห็นไหมฮะเราต้องใส่เลขบัญชีนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงิน แล้วก็โอนไปได้เลยนะครับ แล้วแต่ใครสะดวกนะครับ ว่าจะโอนแบบไหนนะครับ ผมลองยกตัวอย่างเลยกัน ผมจะโอนเข้า พร้อมเพย์ของผมนะครับ เราก็กดเลยนะครับ พร้อมเพย์ของผมก็เป็นหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ ผมจะโอนไป 50 บาทนะครับ ผมผูกกับกสิกรไว้นะ ถัดไปนะครับ นี้นะครับเราตรวจสอบให้เรียบร้อยนะ อย่าให้โอนบัญชีผิดนะครับ หลังจากนั้นยืนยันนะครับ กดรหัสพินเป๋าตังนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอนสำเร็จแล้วนะครับ อันนี้คือผมยกตัวอย่างแบบเดียวนะครับ เราลองเข้าไปดูใหม่นะฮะ มาที่หน้าหลักนะครับ มาที่โอนนะครับ ผมยกตัวอย่างแบบนี้แบบเดียวนะครับ แต่ถ้าใครจะโอนแบบอื่นนะ โอนเข้ากรุงไทยก็มานี่นะ โอนไปที่ธนาคารอื่น นอกจากกรุงไทยก็มาที่นี่นะครับ คลิปนี้เป็นวิธีการโอนเงินจาก Wallet ของแอปเป๋าตังออกไปข้างนอกนะครับ หรือว่าเข้าเป๋าตังเปย์ก็ได้นะ เป็นอีกกระเป๋าหนึ่งของแอปเป๋าตังก็ได้นะครับ เป๋าตังเปนี้ผมไว้สำหรับขึ้นรถไฟฟ้านะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ตัดบัตรจาก G-Wallet นะ เขาจะตัดจากเป๋าตังเปถ้าขึ้นรถไฟฟ้านะครับ เพราะว่าผมผูกกับบัตรแมงมุมนั่นเองนะฮะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ